สวัสดี เราชื่อ NICKIIE ศิรัคณาสีฟ้า เป็นนักร้อง LGBT หรือ transgender นั่นเอง มีความฝันตั้งแต่เด็กว่าเราอยากจะเป็นนักร้อง จากการที่เราชอบผลงานเพลงจากศิลปินระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Christina Aguilera Mariah Carey Nicole Scherzinger Britney Spears tatayoung และศิลปินทั้งดีว่าและดีโวคนอื่นๆอีกมากมายที่เราได้ฝึกร้องเพลงตามตั้งแต่เด็ก จริงๆ เราแอบล้มเลิกความตั้งใจนี้ไปแล้ว เพราะตอนนี้เราก็ไม่ได้มีครูที่คอยชี้แนะเหมือนตอนเด็กๆที่เราเคยเรียนร้องเพลงกับเขา และในที่สุดนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนแก๊งนี้เลยค่ะ ที่ช่วยสร้าง inspire ให้เรากลับมาอยากร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง และเราก็ได้ทำเพลงสากลอัลบั้มแรกในชีวิตที่เราอยากทำและได้ซื้อลิขสิทธิ์เพลงจากนักแต่งเพลงระดับโลกมาทำเพลงในอัลบั้มนี้ ทุกอย่างเป็นการลงทุนเองทั้งหมด แต่เราก็มีค่ายที่ช่วย support ในเรื่องของ distributor แล้วก็ข่าว PR นั่นเอง และเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้ปล่อยเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของเราก็คือ Never Be My Bae หลังจากที่ปล่อยเพลงนี้เราก็ไม่ได้คาดคิดว่าคนจะฟังเยอะขนาดนี้ ตอนนี้บน Spotify ก็คือหลักแสนแล้ว แต่ว่ายอด YouTube ไม่ค่อยขึ้น เพราะตอนนั้นเราติดปัญหาเรื่อง Production MV เพราะเราเคยถ่ายทำไปแล้วในรอบแรกแต่เราไม่สามารถที่จะใช้ footage นั้นทำเป็น MV ตัวเต็มได้จริงๆ จึงทำให้ Never Be ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ขนาดช่อง Mono Music เห็น MV แล้วก็ยังจะต้องให้กำลังใจเรา ซิงเกิลต่อมาก็จะเป็น Waterfall หลังปล่อยเพลงนี้เป็นเพลงที่เราตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราชอบเพลงนี้ที่สุดในอัลบั้ม และวันแรกก็ได้ขึ้น playlist ของ Spotify หลายประเทศเลย นั่นเป็นสิ่งที่เราดีใจมากที่สุดเพราะว่าเพลงจะได้ทำงานต่อ เราเป็นนักร้อง no name แต่สำหรับเพลงนี้ยอด stream ก็ไม่แย่นะ และในปีนี้เราก็ได้ปล่อยอีก 2 เพลงนั่นก็คือ Arms of a Stranger แล้วก็ Standing on My Own พร้อมกับมิวสิกวิดีโอที่กำกับโดยน้องโม รอบนี้เราชอบมิวสิกวิดีโอตัวนี้มาก เราก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอย่าทิ้งความฝันที่ตัวเองมี เพราะคุณอาจจะเสียใจทีหลังที่คุณไม่ได้ทำมันในวันที่สายไปแล้ว ถึงเราอาจจะเป็นนักร้องที่ไม่ได้เก่งมาก แต่เราสัญญาว่าเราจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เราขอฝากอัลบั้ม Never Be My Bae ของเราด้วย และเราขอฝาก Comeback Single ของเราที่จะปล่อยเร็วๆนี้ ใครที่ชอบฟังเพลง Pop Dance R&B ฝาก NICKIIE ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม NICKIIE Official ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ